สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวออสเตรเลียและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไป 1-2 ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 วันที่ 26 มกราคม 2565 เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นัดที่ 3 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติออสเตรเลีย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไป 1-2 ทำให้ออสเตรเลียเป็นแชมป์กลุ่ม B เข้าไปเจอกับเกาหลีใต้ ส่วนไทยต้องเจอกับญี่ปุ่นแชมป์ของกลุ่ม C ขณะที่ผลการแข่งขันอีกคู่ ฟิลิปปินส์ชนะอินโดนีเซีย 6-0 ทำให้ผ่านเข้ารอบไปเจอกับไต้หวันรองแชมป์กลุ่ม A จากความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้ทีมชาติไทยจบด้วยการเป็นอันดับ 3 ของกลุ่ม B พร้อมผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยจะไปพบกับทีมชาติญี่ปุ่น แชมป์ของกลุ่ม C ที่สนาม DY พาติลซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 30 มกราคม 2565 เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง Eleven Sports เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวออสเตรเลียและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไป 1-2 ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวออสเตรเลียกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า มุ่งหน้าสู่การคว้าถ้วยแชมป์ รักผู้เล่นเยาวชนทุกคนที่ได้รับโอกาสให้เล่นในเกมนี้ และแสดงให้เห็นถึงความสามารถของพวกเขา อนาคตฟุตบอลหญิงออสเตรเลียปลอดภัยแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะสาวๆ เป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยม ปรบมือให้เลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถือเป็นอีกแมตช์ที่น่าสนใจ แต่ยังมีหลายจุดที่จำเป็นต้องปรับปรุง ผมรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับการยิงประตูของมัลติดัสหลายคน ที่ยังคงยิงเบาอยู่ หรือไม่ก็ยิงไม่ตรงกรอบจำเป็นต้องเรียนรู้การยิงประตูที่ไม่ข้ามคาน เกมรับของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้รักษาประตูมีประสิทธิภาพสูงมาก น่าผิดหวังมากสำหรับกองหน้า พูดตามตรงเลยนะ ผมไม่รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยที่ทีมไทยยิงประตูได้ในช่วงท้ายเกม ผู้บรรยายยังพูดเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่สูง แต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ อย่างไรก็ตาม มาทิดัสก็ได้รับชัยชนะ แต่ผมหวังว่าพวกเขาจะได้เรียนรู้บางอย่างจากการต่อสู้ในครั้งนี้ รวมไปถึงอย่านั่งอยู่บนหอคอยเกียรติยศของคุณ ขยายความเพิ่มเติมนะครับ มาทิดัส คือฉายาทีมฟุตบอลหญิงออสเตรเลียนั่นเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าภาพอินเดีย ทุกแมตช์ของพวกเขาถูกยกเลิกหมดเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า พวกเขามีผู้เล่นหลายคนที่ติดโควิด ชาวออสเตรเลียท่านต่อมามีมุมมองว่า ถือเป็นชัยชนะที่ดี ว่าแต่ใครคือโค้ชเซตพีซคนใหม่ที่พวกเขากล่าวถึง จงกำจัดเขาออกไปซะ พวกเราได้เตะมุมถึง 300 ครั้ง แต่ยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียว ผมไม่คิดว่าพวกเราจะทำประตูจากลูกเซตพีซได้เลย หรือถ้าทำได้ พวกเราก็แค่โชคดี คอมเมนต์ท่านมาครับ โอ้ไม่ เป็นผลการแข่งขันที่น่าเศร้ามาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า รู้สึกดีใจมากที่ชาลีแกรนท์ได้ลงเล่นในสนามครบ 90 นาทีเต็ม ผู้เล่นเยาวชนกำลังทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะสาวน้อยในวงเล็บแซมเคอร์ พวกเราคิดถึงคุณและรอยยิ้มของคุณที่นี่ในลอนดอน และทีมของคุณเชลซี พวกเราเข้าใจว่าคุณกำลังช่วยทีมออสเตรเลียบ้านเกิดของคุณอยู่ เยี่ยมมากเลยสาวน้อย พวกเราอยากจะเห็นคุณกลับมาลอนดอนโดยเร็ว ขอให้พระเจ้าอวยพรนะสาวน้อย ชาวออสเตรเลียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ยินดีกับชัยชนะด้วยนะ เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นเยาวชน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นผลการแข่งขันที่ถือว่าไม่ค่อยดีนัก มั่นใจว่าพวกเขาจะต้องทำให้ดีกว่านี้ได้อย่างแน่นอน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เก่งมากเลยสาวๆ วู้ฮู้คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าเสียดายที่สาวๆไม่สามารถรักษาคลีนชีตเอาไว้ได้ แต่ก็ยังดีที่ได้ 3 แต้ม ชาวออสเตรเลียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า วิลเลียมส์ในวงเล็บ ผู้รักษาประตูกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าคุณไม่สามารถเซฟบอลได้ ก็อย่าทุบบอลกลับมาสู่วิถีการเล่น มุมมองท่านต่อมาครับ วิลเลียมส์หลับในกรอบเขตโทษอีกแล้ว ลาก่อนนะ นำจาด้าไวแมนกลับมา คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องพิสูจน์แล้ว วิลเลียมส์ไม่ควรเล่นอีกต่อไป ฉันไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าหากจบสกอร์ได้ดีกว่านี้ ก็คงจะยิงได้ 5 ลูกแล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถูกต้องเลย ผมเคยพูดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว เอาจาด้าไวแมนมาเล่นดีกว่า ชาวออสเตรเลียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เก่งมากมาทิดัสของพวกเรา ชนะ 3 นัดรวด แค่โชคไม่ดีที่เสียประตูในช่วงท้ายเกม แต่พวกเราก็ได้เป็นแชมป์กลุ่ม มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะ มาทิดัส คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เยี่ยมมากเลยสาวๆ ทำให้ชาวออสเตรเลียภาคภูมิใจ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เก่งมากสาวๆ พวกคุณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และมุมมองของชาวออสเตรเลียท่านสุดท้ายกล่าวว่าทำได้ดีมาก ออสเตรเลียทีม B ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไป 1-2 ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เยี่ยมมากเลยไทยแลนด์ เป็นผลการแข่งขันที่ไม่เลวเลย ทักทายจากมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ก็ดีกว่าแพ้ฟิลิปปินส์ 0-1 <laughs> คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเมียนมากล่าวว่า ทำได้ดีมากเลยไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ สาวๆออสเตรเลียต้องการเก็บแรงเอาไว้ ทำไมอย่างนั้น ทีมไทยคงจะแพ้เป็นโหลแน่ๆ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า ถือเป็นเกมที่ดี ยินดีด้วยกับทั้งสองทีม ออสเตรเลียและไทย ปรบมือให้เลย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ เก่งมากเลยไทยแลนด์ เยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า ออสเตรเลียก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ว้าว 2-1 ทีมไทยแข็งแกร่งแล้วตอนนี้ พวกเขาสามารถยิงประตูทีมที่แข็งแกร่งอย่างออสเตรเลียได้ และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวเมียนมาครับ Oh my god ไทยแลนด์ ทำได้ดีมากเลย
นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวออสเตรเลียและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไป 1-2 ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ